สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Vcos Because We Can Do วันนี้นะครับเราจะยังอยู่กับการเซ็ทวิกอยู่นะฮะหลังจากที่เราได้เซตอโคเกะไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว คลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการเซตยอดแหลมๆนะครับเป็นแบบนี้ มุมจอมุมจอก็จะเห็นได้บ่อยๆนะครับในตัวละคร ทั่วไปตัวละครทั่วๆไปนะครับมันก็ต้องมีสักปอยสองปอยแหละแล้วก็การเซตในวันนี้เนี่ยมันก็ นอกจากจะเซตเป็น แหลมๆได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถไปประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่ม volume ให้กับช่อผมได้อีกด้วยนะครับวิธีนี้เนี่ยสามารถเอาไปเซต หูได้ด้วยนะ อย่างเช่น kogitsunemaru อย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันไม่ได้เป็นแบบเป็นหูตั้งขึ้นมาที่มี มีใบหูข้างในให้เห็นมันจะเป็นแค่เป็นปลอยแหลมๆออกมาสองข้างก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเราเลือกวิกมานะ แล้วเราก็ จับ ผมขึ้นมาหนึ่งช่อ นะครับ เพิ่งซักเมื่อคืนกินน่ากินน่ากิน
แย่อะ
<laughs> เอส พี Dada ไม่เข้าใจหรอก
ใช่
layer มันจะมี moment ที่วิกน่ากินอย่างนี้ อ่านะครับเราจะจับขึ้นมาให้มันเยอะกว่าเมื่อตอนที่เราเซตอะโฮเกะนะครับเพราะว่า เราต้องการให้มันมี อ่าปริมาตรระดับหนึ่ง เสร็จปุ๊บ สังเกตนะครับมันจะเหมือนกับทรงกรวย เราจะยีเหมือนตอนที่ทำอะโฮเกะ แต่ครั้งนี้เราจะ ยีแค่รอบๆฐานกรวยนะครับแบบนี้ เห็นไหม อันนี้วิกมันเก่า นะครับมันก็จะไม่ค่อยหนามากแต่ปุ๊บเราใช้แว็กนะครับยียีอย่างนี้ แล้วก็ จับปลาย ให้มันเข้ามารวมกัน ประมาณนี้ ตอนนี้เหมือนใคร ตอนนี้เหมือนอาลีบาบา ใช่ไหมครับมีตรงกลางแหลมๆดูสิ อย่า จะทำกี่แหลมก็ได้ ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง คลายนี่ออกกัน เราจะมาลองทำหูให้ kogitsunemaru กันดีกว่า สมมุติว่านี่คือวิกสีขาวนะครับ เราจะทำหู kogitsunemaru เราก็ มีพลอยตรงสองข้างใช่ไหม เลือกที่มัน เท่าๆกันน่าจะประมาณนี้นะครับตรงนี้หนึ่งปอย ครับอ่ะ เราจะยีแค่ข้างล่างนะครับผม ฝั่งที่มันอยู่ข้างนอก ของ kogitsunemaru นะครับให้มันพอตั้งขึ้นมาได้ ปึ๊บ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  อ่า อุ้ย เก็บตาให้เขาหน่อย เห็นไหมครับประมาณนี้พอเหลือ ส่วนที่เหลือเราก็กรรไกร แงบออกนะครับแล้วก็ทำอีกฝั่งนึง ตะกี้เราจับไปแล้วนะครับ ตะกี้เราจับไปแล้วนะประมาณนี้นี่ มันก็จะได้เป็น ทำนองนี้อ่ะคร่าวๆกรรไกรแงบออก พอเรา เอาแว็กรวบมันให้เข้าด้วยกันแล้วนะครับสเปรย์ฉีดแล้วก็ทำทั้งหัวเสร็จปุ๊บ เอาสเปรย์ฉีดทั้งหมดก็เป็นอันเสร็จ complete สำหรับการเซ็ตวิกแบบนี้ สรุปเวลายี ให้จับผมขึ้นมา หนึ่งช่อขนาด ขนาดฐานเท่าที่เราต้องการให้มันใหญ่ นะครับแล้วก็ยีรอบๆมันให้ครบถ้าต้องการให้มันตั้งตรงทั้งหมด ถ้าต้องการให้มันเอ็นไปทางไหนก็ยีเฉพาะโคนฝั่งนั้นแล้วก็ลูบ ผมออกไปนะครับแล้วก็พอยีเสร็จ เอาวิกจับ ให้ข้างบนมันอยู่ด้วยกันแบบนี้มันก็จะเป็นยอดแหลมขึ้นมา สำหรับ Vcos ของเราในวันนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกด subscribe CC Project Channel ฝากกดไลค์แฟนเพจ CC Project วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ